Happy happy birthday happy happy birthday happy happy birthday happy birthday to you happy birthday to you Happy birthday ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ MVP ที่รักขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Happy birthday to you happy birthday to you Happy birthday happy happy birthday happy happy birthday happy birthday to you happy birthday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  to you Hello Mr. D อะไรนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Long time no see
เราจำกันได้ไหม
อะไรนะ
เราจำกันได้ไหม
พูดชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
เราจำกันได้ไหม
อืมได้ค่ะ
จำได้ด้วย
ทำได้อะไรนะ
ครับ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
อ๋ออ๋อชื่อจินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โอ้จำได้ด้วย
จำได้ด้วยไอจำได้ด้วยไม่ลืมค่ะฮาจงไม่ลืม
อืมยอด ไปไหนครับ
ไปถามธุระค่ะ
เราทำธุระร้องเพลง
Yes ลงเพลง
Sing a song Sing a song
เพลงร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงค่ะคุณทำอะไรคะ
ขอบคุณครับว้าว
คุณทำอะไรคะ
ทำอะไรทำอะไรอยู่เหรอ
ทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ คุยกับลูกๆอยู่
น้องจะขอบคุณค่ะอะไรนะ
ครับ พี่ฝันดีขอบคุณครับ
ไม่เกิดใจไนท์นะสวัสดีค่ะอืมอืม
ระวังสวย
คุณชอบกินอะไรคะ
เขาเห็นเราตก หืม
คุณชอบกินอะไรคะ
ชอบกินอะไรชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อะ
ก๋วยเตี๋ยว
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 อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อยเย็นตาโฟ
โอ้ สวัสดีค่ะไรนะ อ่า noodle
ให้น้องเขาเป็นนักร้องนะ
ก๋วยเตี๋ยว คุณชอบหมูกระทะ หรอคะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อร่อยชอบอยู่
ชอบ อร่อยอร่อยฮาจองชอบ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าฮาจองอยาก พูดภาษาไทยกับคุณค่ะ
พูดภาษาไทยอย่างนี้ก็เก่งแล้วนะเก่งเก่งมาก
ยังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังออกด้วย ครับพี่ป๊อปสวัสดีครับ ว่าไง ไลฟ์ได้ด้วยเหรอนั่งรถอยู่นะ อันตรายนะ
คนค่ะขอบคุณค่ะ อะไรนะนี่ คนค่ะขอบคุณค่ะ รีบอน hello
ว่าไงพี่ป๊อปป๊าดอะไร
อินค่ะเรา นั่นหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบนะ แล้วเขามาปาดเรา
ขอบคุณค่ะทุกคน นี่น่าจะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
จ้าเอขอบคุณนะคะซีฮัลโหล
ขอบคุณครับก็รัก
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมากค่ะพันดาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะซี thank you พี่เป้ขอบคุณค่ะขอบคุณ thank you
ครับ
ปามี thank you นะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะซีพาโต
ขอบคุณครับ
thank you ทัต
มีนวมด้วย มีนวมด้วยเตรียมตัวรับแรงกระแทก
ค่ะตามสุด thank you
เตรียมตัวรับแรงกระแทก
ขอบคุณนะคะ
สู้สู้เขาสู้เขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ SC ขอบคุณค่ะ
มาแล้วก็โยนชมใหญ่เลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
คุณมดขอบคุณนะครับ ขอบคุณใจส้มครับ อาจอง เราไม่มีนม
ฮาจองฮาจอง
ใครมีนมบ้างก็ไม่รู้เราไม่มีนมอาจอง
ฮาจอง
<laughs>
พี่โมขอบคุณค่ะ
ไม่มี
คุณ
ไม่มีใครมีนมเลยอ่ะ
อะไรนะ ขอบคุณค่ะทุกคน ทุกคน ขอบคุณ มากค่ะ
ครับผม
แคท hello โฟร์ hello น้อง hello
รถไฟก็มา
เจ้าของ ฮาจองเจ้าของค่ะเจ้าของ
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ พี่น้องจื้อ
มาแล้ว
ค่ะ ไม่ วิโมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมีขอบคุณมีครับผม
ขอบคุณค่ะทุกคน ST พี่น้อยพี่เพ่คอฟฟี่วิโมพันดาแชทโรบโนตจาเอสวิพัทเผาขอบคุณนะคะโอ MVP ที่รัก thank you so much ค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่น้องมิชลินด้วยขอบคุณเห็ดหอมด้วย โอเคขอบ
ขอบคุณนะคะ
คุณเจอกันนะครับ
เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ จริงๆหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะจริงๆทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆขอบคุณนะคะโอ้ยทุกอย่างทุกคน ขอบคุณค่ะ ฮาจองอารมณ์ดีค่ะ ฉันอารมณ์ดีค่ะ ใช่ค่ะ อันไหนอะ โอ้ MVP ฮาจอง have many many MVP and ฮาจอง have many many strong family ค่ะ อันนี้ น่ารักใช่ไหมคะ Now ซุนดอก is ซุนดอกอยู่ใน hotel โรงแรมค่ะ <laughs> อยู่ในโรงแรมค่ะทุกคนฮาจงส่งเพลงไทยแล้วก็ฮาจงจริงๆ have a difficult word one difficult คำเลือนเลือนลางเลือนลางเลือนลาง I think เลือนลาง is in ยังคงคิดถึง too ใช่ไหมคะ Yes ซุนดอกวันนี้ meet Euro but ฮาจงไม่รู้ฮาจงไม่ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูยูโรค่ะเลือนลางเลือนเลือนโอ้ชาลี님 찰리님 찰리 찰เลือนเลืเลือนลาลางอันนี้ in ยังคงคิดถึงอะไรคะจะรู้อันคำนี้ที่เพียงเธอก็น่าจำรักที่ได้ผ่านแม้ใจเธอกำอยากจะลืมแต่อีกใจยังทนฝืนคืนหัวใจเธอฟังเรื่องเรื่องเรื่องเป็นอดีตเรื่องเรื่องเป็นเรื่องเรื่องเป็นอดีตเรื่องเรื่องเป็นอดีตใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์เก่งใช่ไหมเลื่อนลางเก่งมากอ๋ออ๋อเลื่อนอันเลื่อนเลื่อนอืมไม่รู้ค่ะจะ how many teacher you ฮาจงไม่รู้ค่ะ I รู้น้องอืมพี่มินอืมชาลิน님ไม่รู้ค่ะจริงอ๋อ I don't know ค่ะไม่บอกค่ะไม่บอกไม่บอก <laughs> All คนใจดีค่ะ Everyone คนใจดีค่ะ แต่ว่าฮาจองยาก strict เพราะว่าฮาจองจริงๆ want เก่งค่ะอ๋อเก่งมากเก่งมาก no ฮาจองไม่อยากโอ้นี่ no ฮาจอง again อีกอีกอีก no ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชอบมาก ได้ค่ะ ได้ค่ะฮาจองชอบมาก อารมณ์ได้ค่ะ อารมณ์ไม่ได้ไม่เป็นไร Fading เลือนลางเลือนลางเป็นนาทีไม่เข้าใจค่ะ หมูกระทะ อันนี้ฮาจอง before go to อ่ะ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 อืมจนถึงวันที่6ฮาจองจะส่งเพลงยังคงคิดถึงกับครอบครัวกับคุณครูทุกคนฮาจอง almost there ค่ะอืมโอเคค่ะเอาหิวมากจริงหิวหิวมากโอเคค่ะทุกคนไปค่ะฮาจองจะมาอีกค่ะมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ안녕ไม่รู้ค่ะ if ฮาจอง can come ฮาจองจะ come ค่ะฮาจองไม่รู้ everything.